ลูกหมูชาแนลเล่าเรื่องย่อละคร ขิงก็ราข่าก็แรง ตอนจบ ส่วนปวีและเพียงเพนนั้นความสัมพันธ์ของทั้งคู่เป็นที่รู้กันทั่วไป ทั้งบริษัทและแวดวงไฮโซว่าเป็นแฟนกัน เพียงเพนรักปวีมาก และมั่นใจว่าเขาก็รักเธอเช่นกันแม้ปวีจะไม่เคยบอกรักเลย ทั้งคู่คุยกันอยู่นานจนถึงเวลาอาหารกลางวัน ปวีจึงชวนเพียงเพนเดินออกมาหาสารนาถเพื่อรับออกไปกินข้าว เพียงเพนคลอเคลียปวีไม่ห่าง เหมือนจะประกาศให้สาวๆเลขาหน้าห้องรู้ว่าเธอเป็นแฟนของปวี ก่อนถึงห้องสารนาถนิดฉวยโอกาสเดินมาหาปวีอย่างค่อนข้างจะจู่โจม เธอกลัวว่าจะพลาดโอกาสได้พบเขาการพรวดพราดเข้ามาของนิดทำให้ทั้งคู่ตกใจ ปวีโกรธนิดและไล่เธออีกอย่างรุนแรง เพียงเพนมองนิดที่แต่งตัวตามสไตล์ถนัดคือเสื้อเชิ้ตและกางเกงยีนอย่างดูถูกว่า เธอเป็นนักข่าวกระจอกจริงๆ ปวียิ่งเสียงดังมากขึ้นเมื่อนิดไม่ยอมไปง่ายๆ เธอพยายามพูดกับปวีอย่างใจเย็น และขอให้เขาฟังเธอบ้าง ทว่าปวีไม่ยอมแถมยังสั่งให้รปภมาลากตัวเธอออกไปจากบริษัทอีกต่างหาก การกระทำที่รุนแรงของปวียิ่งทำให้นิดเกลียด และอยากเอาชนะมากขึ้นอีก เย็นนั้นไพรุธแวะมาหาภรณี เมื่อพบนิดเขาพูดดูถูกกึ่งตำหนิในความดื้อและการทำงานที่สะเพร่าของเธอ แถมยังซ้ำเติมว่าการที่เธอถูกไล่ออกจากงานนั้นเหมาะสมแล้ว คำพูดของไพรุธยิ่งทำให้นิดยิ่งแค้น เธอขยับปากจะตอบโต้เขาบ้าง ทว่าเมื่อเห็นสีหน้าอึดอัดใจ และแววตาขอร้องของพี่สาว นิดก็ตัดใจเดินหนีเข้าห้องส่วนตัว เธอไม่อยากให้ภรณีต้องเสียใจ หรือมีเรื่องทะเลาะกับไพรุธเพราะเธอ นิดรู้ว่าภรณีรักไพรุธมาก เวลาผ่านไปปวีดีใจที่นิดไม่ได้ตามตอยแย่ หรือวุ่นวายกับเขา และบิดาอีก ปวีไม่รู้ว่านิดนั้นเป็นคนที่ดื้อ มุ่งมั่น และเอาจริงมากแค่ไหน เมื่อตั้งใจจะทำอะไรแล้วเธอต้องทำให้ได้ นิดไปสืบจากภัทราจนรู้ว่าสาระนาถกับปวี ชอบมาออกกำลังที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่งทุกวันหยุด ดังนั้นเช้ามืดวันเสาร์นิดในชุดกีฬา จึงไปซุ่มรออยู่ที่บริเวณหน้าสวนสาธารณะแห่งนั้น ปวีพาสาระนาถมาจริงมาจริงตอนแรกปวี และสาระนาถวิ่งเบาๆไปด้วยกัน สักพักหนึ่งปวีก็เร่งความเร็ววิ่งนำหน้าบิดาไป สาระนาถนั้นอายุมากแล้วแม้จะแข็งแรงกว่าคนวัยเดียวกันแต่ก็สู้ลูกชายไม่ได้ นิดเดินแกมวิ่งมาห่างๆเมื่อเห็นว่าปวีวิ่งห่างสาระนาถไปไกลมากแล้ว นิดก็วิ่งขึ้นมาคู่กับสาระนาถทันที นิดทักสาระนาถอย่างสดใส สาระนาถตกใจที่จู่ๆนิดก็วิ่งมาใกล้ เขาหยุดวิ่ง และมองเธออย่างรำคาญ ทว่านิดทำให้เขาแปลกใจมากขึ้นเมื่อเธอบอกว่าเธอมาดักรอเขาเพื่อจะขอโทษที่ลงข่าวผิดพลาด ทำให้เขาเสียหาย นิดไหว้สาระนาถอย่างอ่อนโยน และเรียบร้อยผิดกับท่าทางห้าว และเรียวที่สาระนาถเคยพบ ท่าทางนิดดูจริงใจจนสาระนาถเชื่อ และยอมให้อภัย เธอก็สบายใจ นิดทำท่าจะวิ่งจากไปแต่สารนาถกลับชวนคุยว่าเธอรู้ได้อย่างไรว่าเขาและปวีชอบมาที่นี่ นิดยิ้มให้อย่างจำสายตาเป็นประกาย ก่อนจะบอกว่าอาชีพของเธอคือนักข่าว เรื่องแค่นี้ถ้าทำไม่ได้เธอก็ไม่ควรเป็นนักข่าวอีกต่อไป นิดเอ่ยปากลาอีกครั้ง ทว่าอะไรบางอย่างในตัวนิดทำให้สารนาถนึกเอ็นดู เขาชวนเธอวิ่งเบาๆต่อไปด้วยกัน นิดทำตามอย่างดีใจ เธอถือว่านี่คือการยอมรับคำขอโทษ และให้อภัยเธออย่างแท้จริง นิดรักษาจังหวะวิ่งให้พอดีกับสารนาถและคอยชำเลืองดู เผื่อสารนาถจะเหนื่อยเกินไป เธอดูแลเขาเหมือนญาติผู้ใหญ่คนหนึ่ง ส่วนปวีเมื่อรู้สึกตัวว่าวิ่งห่างจากบิดามาเกินไปเขาก็วิ่งย้อนกลับมาด้วยความเป็นห่วง ภาพของนิดที่วิ่งคู่อยู่กับสารนาถทำให้ปวีโกรธขึ้นมาอีก ในสายตาของเขาแล้วนิดคือตัวป่วน ตัวอันตรายสำหรับเขาและบิดา ปวีวิ่งกลับมาหาสารนาถด้วยสีหน้าบึ้งตึง เมื่อถึงตัวสารนาถนิดก็ยิ้มโยปวีอย่างผู้ชนะก่อนจะหันไปลาสารนาถอีกครั้ง พูดยิ้มยิ้มว่าคราวนี้คงต้องไปจริงๆก่อนที่ปวีจะจับเธอหักเป็นท่อนๆนิดวิ่งจากไปอย่างรวดเร็ว ปวีทำท่าจะวิ่งตามไปเอาเรื่องกับเธอ แต่สารนาถกลับห้ามไว้ สารนาถดูอารมณ์ดีจนปวีแปลกใจ สารนาถบอกปวีว่าเข้าใจนิดผิดไป จริงๆแล้วนิดเพียงต้องการขอโทษเท่านั้น เขาชมนิดให้ปวีฟังอีกว่านิดเป็นคนที่มุ่งมั่น เอาจริงเอาจังรับผิดชอบเกินอายุ ปวีฟังอย่างไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ ระหว่างที่นิดตกงานเธอจึงมีเวลาไปกราบแม่ชีบ่อยขึ้น แม่ชีจึงชวนนิดไปโรงพยาบาลโรคจิตเพื่อทำบุญ แม่ชีบอกว่าเป็นการทำบุญอีกรูปแบบหนึ่ง และตัวนิดจะได้รู้สึกดีขึ้นเมื่อพบพวกเขา นิดชัดตามแม่ชีไปอย่างเต็มใจ ระหว่างที่แม่ชีติดต่อกับเจ้าหน้าที่นิดนั่งรออยู่มุมหนึ่งมองบรรยากาศทั่วๆไป ภาพของคนไข้ที่นั่งเหม่อ หรือนั่งพูดคนเดียวเหมือนมีโลกส่วนตัวอย่างสนใจ นิดนั่งเพลินจนเห็นรถเบนซ์สีขาวที่คุ้นตาแล่นเข้ามาในโรงพยาบาล เธอจำได้ว่าเป็นรถของสารนาถ นิดหลบไปแอบมองจนเห็นว่าทั้งสารนาถและปวีมาด้วยกัน วิญญาณนักข่าวเข้าสิงทันที เธอแอบเดินตามทั้งคู่ไปจนถึงห้องพักของรุ่งทิพย์ สารนาถ ปวี และหมอเข้าไปในห้อง นิดรีบไปดูชื่อคนไข้อย่างว่องไว เสียงพูดคุยในห้องทำให้นิดงง เพราะเสียงรุ่งทิพย์ไล่สารนาถอย่างเกรี้ยวกราดเกลียดชัง ขณะที่สารนาถพยายามง้อ เสียงปวีที่เรียกรุ่งทิพย์ว่าแม่ทำให้นิดยิ่งงง รุ่งทิพย์เรียกปวีว่าลูกอย่างสุดรักสุดหวง เธอเขย่งดูตรงช่องประตูอย่างสนใจ เธอจำได้ว่าสารนาถเคยให้สัมภาษณ์ว่าเป็นม่ายภรรยาตายไปหลายปีแล้ว ก็ถ้าเป็นอย่างนั้นผู้หญิงในห้องนี้เป็นใคร นิดเขย่งดูอย่างสนใจ จังหวะพอดีที่รุ่งทิพย์เกรี้ยวกราดไล่สารนาถอีกปวีจึงพาสารนาถออกมานิดรีบหาทางหลบอย่างตกใจแต่ไม่ทันปวีและสารนาถเห็นเธอเต็มตาปวีโกรธอย่างบอกไม่ถูกยิ่งเห็นกล้องถ่ายรูปและเทปในมือของนิดปวีและสารนาถเข้าใจผิดว่านิดแอบตามเขามาปวีก้าวเข้ามาหานิดอย่างพร้อมจะอาละวาดนิดจึงแกล้งยกกล้องถ่ายรูปขึ้นเธอกดแฟลชเฉยๆติดติดกันปวีและสารนาถยกมือปิดหน้าให้ชุลมุนไปหมดนิดฉวยโอกาสวิ่งหนีแต่ปวีก็ตามจนทัน เขาขอฟิล์มจากเธออย่างคุกคาม ข่มขู่นิดซึ่งเกลียดปวีอยู่แล้วก็ยิ่งยั่วและไม่ยอมให้ปวีจึงเข้าแย่งกล้องจากมือนิดทันที ทั้งคู่ยื้อยุดฉุดกระชากกันสุดฤทธิ์นิดสู้แรงปวีไม่ได้เธอถูกเขาผลักจนกระเด็นหงายหลังก้นกระแทกอย่างแรงนิดเจ็บร้าวไปทั้งหลังแต่ก็กัดฟันลุกขึ้นโวยวายเมื่อเห็นปวีเปิดกล้องกระชากม้วนฟิล์มและดึงออกมาอย่างสะใจปวีมองนิดอย่างเกลียดชังและสะใจก่อนจะโยนกล้องถ่ายรูปคืนให้เธอนิดโกรธจนอยากจะฆ่าปวีให้ตายคามือเธอแค้นมากและหาทางแก้แค้นปวีอย่างชนิดที่ปวีต้องจำไปจนตายรุ่งขึ้นนิดไปขอพบปวีเมื่อเลขาทำท่าจะไม่ให้พบ เธอก็บอกเลขาให้ไปบอกปวีว่าถ้าไม่ยอมพบเธอในวันนี้ตระกูลพิเศษพงได้ดังทั้งเมืองแน่นิดเตรียมปะทะกับปวีอย่างใจเย็น คำขู่ของเธอได้ผลปวียอมให้เธอพบเขาเมื่อพบกันปวีขอซื้อข่าวเรื่องมารดาทันทีแต่นิดกับยั่วยอกย้อนบอกว่าเธอยังไม่ได้คิดจะเขียนตอนนี้แต่ที่มาก็เพื่อขอค่าชดใช้สำหรับฟิล์มปวีกัดฟันเปิดกระเป๋าหยิบเงินโยนให้เธอประมาณห้าร้อยบาท แต่นิดไม่ยอมเธอต้องการ ห้าพัน บาท ปวีกัดฟันหยิบให้และพยายามรวบรัดว่า ห้าพัน บาทนี้เป็นค่าข่าวทว่านิดไม่ยอมรับปากเธอยั่วโมโหจนปวีแทบคลั่งนิดไปกราบแม่ชีอย่างอารมณ์ดีเป็นพิเศษ เธอส่งเงิน ห้าพัน บาทให้แม่ชีและบอกว่าเป็นเงินบริจาคซ่อมหลังคาอุโบสถนิดขอให้แม่ชีออกใบอนุโมทนาบัตรในนามของปวี พิเศษพงษ์เรื่องที่นิดบังเอิญพบกับสารนาถและปวีที่โรงพยาบาลโรคจิต กลายเป็นเรื่องใหญ่อย่างไม่น่าเป็นไปได้สารนาถกลัวว่านิดจะทำข่าวจึงบอกภัยรุตซึ่งเคยหลุดปากบอกเขาว่ารู้จักนิดให้ไปของร้องนิดว่าอย่าทำข่าวเรื่องนี้ภัยรุตไปขู่ภรณีเรื่องจึงวนกลับมาหาแม่ชีสุดาอีกจนได้แม่ชีให้นิชมาพบและพาเธอไปพบกับรุ่งทิพย์ทั้งที่คราวก่อนนิดยังไม่มีโอกาสพบกับรุ่งทิพย์ด้วยซ้ำไปสภาพของรุ่งทิพย์ทำให้นิดอึ้งด้วยความสงสารจับใจแม่ชีปล่อยให้นิดคุยกับรุ่งทิพย์ตามลำพังด้วยความอ่อนโยนและมีเมตตาอยู่ในใจอยู่แล้วนิดจึงคุยกับรุ่งทิพย์อย่างอ่อนโยนอบอุ่นเธอหาเรื่องสนุกสนุกมาคุยให้รุ่งทิพย์ฟังจนรุ่งทิพย์ติดใจ อารมณ์แจ่มใสเป็นพิเศษ รุ่งทิพย์บอกให้นิดโทรมาหาเธอบ่อยๆระหว่างนั่งรถกลับวัดกับแม่ชี นิดเงียบอย่างผิดปกติ เมื่อถึงวัดนิดบอกแม่ชีว่าเธอสงสารรุ่งทิพย์มาก และจะไม่ทำข่าวเรื่องรุ่งทิพย์เด็ดขาด การที่ได้คุยกับรุ่งทิพย์ทำให้นิดเกลียดสารนาถและปวีมากขึ้นไปอีก เมื่อรุ่งทิพย์เล่าให้เธอฟังว่าสองพ่อลูกไม่ค่อยจะมาเยี่ยมเธอ นิดเข้าใจดีว่ารุ่งทิพย์ขาดความรักความอบอุ่นทางใจโดยเฉพาะจากสามี และลูกชาย ในวันที่สารนาถและปวีไปรับรุ่งทิพย์นั้นนิดไปด้วย ปวีมองภาพนิดกับรุ่งทิพย์อย่างไม่เข้าใจว่าทำไมมารดาจึงติดใจอะไรนิดนักหนา ปวีเข้าใจว่านิดประจบประแจงเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง ภารณีเกรงเล็กน้อยเพราะรู้ว่ารุ่งทิพย์เกลียดผู้หญิงที่เป็นเมียน้อยมาก นิดพยายามทำทุกอย่างให้เป็นปกติ เธอคอยปลอบภารณีให้เป็นตัวของตัวเอง นิดมั่นใจว่าความอ่อนโยน อ่อนหวานของภารณีต้องชนะเจ้ารุ่งทิพย์ได้ ส่วนรุ่งทิพย์พอใจ และมีความสุขมาก เธอเข้ากับภารณีได้ดี ถึงแม้ได้รู้ความจริงในวันหนึ่งโดยบังเอิญ ปวี และสารนาถเครียดเพราะกลัวว่ารุ่งทิพย์จะช็อก ปวีขู่นิดว่าถ้ารุ่งทิพย์เป็นอะไรไปเธอต้องรับผิดชอบ นิดเองก็ใจสั่นลุ้นว่ารุ่งทิพย์จะรับสถานการณ์ได้ไหม รุ่งทิพย์กลับปรับตัวได้ดีอย่างไม่น่าเชื่อ เธอยอมรับและเข้าใจภารณี เพราะความดีของสองพี่น้อง ความน่ารักของภารณี และนิดที่ดูแลเธออย่างดีทำให้รุ่งทิพย์เกลียดภารณีไม่ลง ตรงกันข้ามเธอกลับสงสาร และเห็นใจภารณีด้วยซ้ำไป นิดยังคงสนุกกับงาน และกลับมาดูแลรุ่งทิพย์ทุกเย็น ถ้าปวี และสารนาถมาเธอจะหลบให้พ่อหลบแม่หลบลูก ได้อยู่ด้วยกัน เพียงเพนรับรู้เรื่องรุ่งทิพย์ไปอยู่กับนิดอย่างร้อนใจ เธอไม่ต้องการให้ปวี และนิดใกล้ชิดกัน เพียงเพนพยายามให้ปวีพาไปหารุ่งทิพย์ แต่ปวีเกรงใจภัยรุธจึงไม่ยอมพาไป ส่วนวรการก็ติดบ่อนมากขึ้น เพียงเพนพยายามให้มารดาเลิก วรการกลับมีเงื่อนไขว่าภัยรุธเลิกกับเมียน้อยได้เมื่อไหร่เธอก็จะเลิกเล่นไพ่ วันหนึ่งเธอไปเล่นการพนันตามปกติ เป็นวันที่เธอไม่มีโชคเลย วรการเสียเงินจนหมด ทว่ายังไม่ยอมกลับบ้าน เธอวนเวียนดูการเล่นการพนันประเภทต่างๆอย่างมันมือ และอยากเล่น ถ้ามีเงินวรการคงไม่ยอมพลาด เสียงเฮฮาจากวงไพ่วงหนึ่งทำให้วรการสนใจ เธอเดินเข้าไปดู และตกใจเมื่อพบวศินนั่งเล่นไพ่อย่างสนุกสนาน ชิปตรงหน้าของเขากองโต วศินกำลังมือขึ้น เขาเล่นชนะทุกตาจนวงไพ่ต้องเลิกเพราะเขาเสียไพ่จนหมด วรการมองวศินอย่างไม่เชื่อตา เธอพบวศินหลายครั้ง เธอจำได้ว่าเขามีบุคลิกที่สุภาพ เนียบ พูดจาเรียบร้อย ขยันทำงาน ซึ่งต่างจากตรงนี้ราวกับคนละคน ในบ่อนวศินคือนักพนันชั้นเซียนเลยทีเดียว วศินเก็บชิปบนโต๊ะเพื่อไปแลกเงิน เขามีความสุขมากคืนนี้ แต่เมื่อหันกลับมาวศินก็พบวรการยืนมองอยู่ เธออยู่ใกล้เขามากจนวศินหลบไม่พ้น วรการเป็นฝ่ายทักวศินก่อน ทั้งคู่คุยกันเล็กน้อย และเหมือนจะรู้ดีว่าเรื่องการพนันในบ่อนนั้นเป็นเรื่องที่ต้องเก็บเป็นความลับ ส่วนเพียงเพนรุ่มร้อนเมื่อปวีไม่ยอมพาเธอไปพบรุ่งทิพย์ ยิ่งมีแรงยุจากเบญจรัตน์ก็ทำให้เพียงเพนคิดมาก เธอแอบขับรถตามปวี และสารนาถไปในวันหนึ่งจนรู้ที่อยู่ของรุ่งทิพย์ ทว่าก่อนกลับเธอเห็นไพรุธบิดาของเธอ มาที่บ้านนี้ด้วย เพียงเพนอึ้งเมื่อเห็นภรณีเดินออกมารับไพรุธและไพรุธเดินโอบภรณีเข้าบ้านไปด้วยกัน เพียงเพนขับรถกลับบ้านอย่างสับสน บิดาของเธอรู้เห็นเป็นใจกับนิดและปวีด้วย หรืออย่างไร ท่าทางของไพรุธกับภรณีชัดเจนว่าภรณีนี่เองคือเมียอีกคนของบิดา คืนนั้นเพียงเพนนั่งรอไพรุธอย่างอดทนจนดึก เพียงเพนถามบิดาอย่างจริงจังจนไพรุธต้องยอมรับว่าภรณีคือเมียของเขาอีกคนจริงคนจริงเพียงเพนนึกสงสารวรการเพราะเมื่อเทียบกันแล้วภรณีได้เปรียบในทุกกรณี เพียงเพนรับปากไพรุธว่าจะไม่บอกวรการเรื่องที่อยู่ของภรณี วันรุ่งขึ้นเพียงเพนขับรถไปบ้านของภรณีเพื่อพบกับรุ่งทิพย์นั่นเอง ภรณีตกใจเมื่อเห็นเพียงเพน ถึงจะไม่เคยพบกันมาก่อน แต่ไพรุธก็มักจะเอารูปของเพียงเพนและวรการมาให้เธอดู เธอรู้ว่าไพรุธรักและปลื้มในตัวเพียงเพนมาก ภารณีต้อนรับเพียงเพนอย่างอ่อนหวานตามนิสัย ส่วนเพียงเพนมีท่าทางดูถูกเมื่อเข้าไปในบ้าน เห็นการตกแต่งบ้านอย่างเรียบง่าย มีรสนิยม เธอก็ยิ่งหมั่นไส้ เธอวางอำนาจกับภารณี พูดจาข่มขู่ เหน็บแนม เสียงดัง โดยไม่รู้ว่ารุ่งทิพย์เดินลงมาจากห้องพัก และได้ยินทุกคำ รุ่งทิพย์สงสารภรณีที่โดนต่อว่าอย่างรุนแรงจึงเข้ามาช่วย ส่วนเพียงเพนเมื่อเห็นรุ่งทิพย์ก็มีท่าทางเปลี่ยนไปราวกับคนละคน เธอปรับท่าทีเป็นกุลสตรีผู้เรียบร้อยอ่อนหวาน และแนะนำตัวว่าเป็นใคร เธอบอกรุ่งทิพย์ว่าเธอเป็นแฟนของปวี เพียงเพนเงียบกริบเมื่อรุ่งทิพย์พูดเรียบๆว่าปวีไม่เคยบอกเธอว่ามีแฟนแล้ว และไม่เคยพูดถึงชื่อเพียงเพนเลยสักคำ ท่าทีห่างเหินมึนตึงของรุ่งทิพย์ทำให้เพียงเพนไม่กล้าเข้ามาใกล้ชิดประจอประแจด้วย รุ่งทิพย์แสดงให้เห็นชัดเจนว่าไม่ต้องการพบเธออีก เมื่อเพียงเพนกลับไปแล้วรุ่งทิพย์เกิดความคิดใหม่ขึ้นมาทันที เธอบอกภรณีว่าเธอต้องการให้นิดแต่งงานกับปวี และที่บอกภรณีก็เพราะเห็นว่าภรณีเป็นพี่สาว ภารณีอึดอัดใจมาก เธอรู้ดีว่าเรื่องนี้ต้องเป็นเรื่องใหญ่แน่นอน ไพรุธรักลูกสาวมาก คงไม่อยากเห็นลูกสาวผิดหวังแน่นอน และยังนิดอีกซึ่งประกาศตัวเป็นศัตรูกับปวีอย่างชัดเจน นิดคงไม่ยอมแน่ ทว่ารุ่งทิพย์ยืนยันว่าเธอสามารถจัดการทุกอย่างได้เรียบร้อยแน่นอน เย็นวันนั้นนิดอยู่เว้นที่โรงพิมพ์ ไม่มีไม่รู้ว่ารุ่งทิพย์โทรศัพท์ตามปวี และสารนาถมาพบด่วน เมื่อพบกันรุ่งทิพย์ถามสารนาถว่าต้องการให้เธอกลับไปอยู่บ้านพิเศษพงษ์หรือไม่ สารนาถตอบรับอย่างดีใจ ปวีเองก็ดีใจที่มารดาจะได้ออกจากบ้านนี้เสียที รุ่งทิพย์จึงบอกทั้งคู่อย่างเฉียบขาดว่า เธอจะยอมกลับบ้านก็ต่อเมื่อปวีแต่งงานกับนิด ปวีโวยวายแต่รุ่งทิพย์ไม่ฟัง ปวีบอกว่าเขามีแฟนแล้วชื่อเพียงเพน เขากำลังจะพาเธอมาพบกับรุ่งทิพย์ รุ่งทิพย์กลับบอกว่าวันนี้เพียงเพนมาที่นี่ เธอพบเพียงเพนแล้ว และไม่พอใจหญิงสาวมาก รุ่งทิพย์พูดอย่างมั่นใจว่าเพียงเพนนั้นน้ำนิ่งไหลลึก ดูอ่อนหวานแต่ร้ายกาจ เธอชอบนิโชมากิโลกรัมว่าที่สายซื่อ และตรงไปตรงมา ที่สำคัญคือมีความจริงใจ ถ้าปวีไม่ยอมเธอก็ไม่ยอมกลับเช่นกัน และจะไปอยู่กับแม่ชี หรือกลับเข้าโรงพยาบาลอีกครั้งแทน ระหว่างทางกลับบ้านปวีมึนอีกรอบ เมื่อสาระนาถขอร้องให้ตามใจรุ่งทิพย์ ส่วนเพียงเพนรู้เรื่องปวีกับนิดอย่างโกรธจัด ดังนั้นก่อนงานแต่งงานเธอจึงให้เบญจราชลงข่าวว่ารุ่งทิพย์ป่วยเป็นโรคจิตมาก่อน และโทษว่าเป็นฝีมือของนิด ปวีโกรธแทบจะฆ่านิดได้ และไม่ฟังคำอธิบายใดๆทั้งสิ้น ขณะที่รุ่งทิพย์และสาระนาถไม่เชื่อ เหตุการณ์บีบคั้นจนนิดต้องตอบแต่งงานกับปวี เพียงเพนตามไปอาละวาดนิดในวันต่อมา เท่านั้นยังไม่พอภัยรุธยังมาอาละวาดกับภรณีอีก นิดโกรธจนถึงที่สุด เมื่อทั้งปวี เพียงเพน ภัยรุธดูถูกเธอ และทำร้ายจิตใจพี่สาวที่รัก นิดจึงตอบโต้ด้วยการตอบรุ่งทิพย์และสาระนาถว่าเธอยอมแต่งงานกับปวี รุ่งทิพย์ดีใจมาก เธอยอมกลับบ้านพิเศษพงษ์เตรียมห้องหอให้ลูกชาย และลูกสะใภ้คนโปรดอย่างมีความสุข สาระนาถเองก็อาการดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เมื่อภรรยาที่รักกลับมาบ้าน คนที่ทุกข์ที่สุดคือปวี ส่วนเพียงเพนเสียใจอาละวาดฟูมฟายจนภัยรุธทนไม่ได้ เขากลับมาบังคับให้ภรณีไปบังคับนิดให้เลิกลงเรื่องการแต่งงาน ยิ่งถูกบีบนิดก็ยิ่งสู้ เธอรั้นจะแต่งงานกับปวีต่อไป คืนหนึ่งปวีมกลับมาจากการไปดินเนอร์กับเพียงเพน เขาโดนเพียงเพนยุหลายเรื่อง รวมทั้งเรื่องข่าวของรุ่งทิพย์ ปวีเชื่อเพียงเพนทุกอย่าง นิดเสียใจ และเจ็บปวดมาก เธอบอกปวีว่าจะกลับเมืองไทย ปวีจึงต้องตามกลับมาด้วย เหตุการณ์รุนแรงมากขึ้น เมื่อภรณีท้องแต่ภัยรุธให้ไปทำแท้ง ระหว่างนั้นสาระนานให้นิดไปช่วยวสิน และปวีทำงาน นิดทำงานอย่างตั้งใจจนพบว่าสินทุจริตเรื่องเงิน เธอตามสืบจนรู้ว่าเขาเล่นการพนันจึงต้องยักยอกเงินบริษัท นิดเตือนปวีเรื่องวสินแต่ปวีไม่เชื่อ กลับหาว่าเธอคิดจะฮุบทรัพย์สินเงินทอง นิดได้แต่อดทน เธอไปพบภรณีจึงรู้ว่าภรณีท้อง และไพรุธบีบบังคับให้ทำแท้ง แถมยังไล่ออกจากบ้าน นิดชัดตามไปอาละวาดไพรุธ ขณะที่ตัวเองก็เริ่มผิดปกติว่าจะท้อง นิดแพ้ท้องมากขึ้นจนรุ่งทิพย์สงสัย นิดแอบไปตรวจ และรู้ว่าท้องจริงๆแต่เธอไม่บอกปวี ส่วนเพียงเพนเมื่อใช้ทุกวิธีทั้งเพื่อให้นิดเลิกกับปวี ถึงขนาดเอาเงินมาล่อนิดก็ไม่ยอม เพียงเพนขาดสติภาวรการไปอาละวาดกับภรณี ชุลมุนกันจนภรณีพลาดตกบันไดลงมาเธอแท้งลูก นิดโกรธจัดมาก เธอจะเอาเรื่องสองแม่ลูกให้ถึงที่สุดแต่ภารณีห้ามไว้ วรการและเพียงเพนเองก็ตกใจและสำนึกผิด ทว่าทุกอย่างสายเกินไปส่วนวศินถูกนิดจับได้ว่าแอบขนของหนีภาษีนิดขอให้วศินไปสารภาพกับสารนาถเองก่อนที่เบญจรัตน์จะทำข่าวและนำตำรวจมาจับวศินทำตามนิดปวีจึงได้รู้ว่านิดเป็นคนดี ภารณีนั้นเมื่อออกจากโรงพยาบาลแล้วเธอก็บวชชีและอยู่กับแม่ชีสุดาไม่ไอดีทางโลกอีกต่อไปเธอบอกปวีว่านิดท้องขณะที่นิดเจ็บปวดกับเรื่องที่ผ่านมาของปวีและเพียงเพน เธอจึงขอหย่ากับปวีส่วนปวีเมื่อรู้ว่านิดจะมีลูกเขาดีใจมากและเริ่มที่คิดทบทวนเรื่องที่ผ่านมาทั้งหมดและก็รู้ว่าเขาและเพียงเพนทำร้ายจิตใจนิชมามากเหลือเกินระหว่างนิดและเพียงเพนนิดคือคนที่หวังดีและจริงใจกับครอบครัวเขามากที่สุดปวีไม่ยอมหย่าเมื่อนิดทำฤทธิ์มากเข้าเขากลับเอ็นดูและยอมรับว่าเขารักเธอนิดเงียบไปเพราะตัวเองรู้อยู่แก่ใจนานแล้วว่าเธอรักเขามากเช่นกันทุกอย่างจึงลงเอยด้วยดีเมื่อความต้องการของผู้ใหญ่ คือจุดเริ่มต้นของวิวาห์สายฟ้าแลบระหว่างนักข่าวสาวสุดมั่นกับนักธุรกิจหนุ่มปากร้าย การปะทะคารมของสามีภรรยากำมะลอจึงเกิดขึ้นไม่เว้นแต่ละวันแต่ความผูกพันจากการใกล้ชิดเปลี่ยนคู่กัดให้กลายเป็นคู่ใจโดยไม่รู้ตัวนิด อมรเกียรตินักข่าวสาวไฟแรงเธอเพิ่งเรียนจบนิเทศและได้งานเป็นนักข่าวสมใจ นิดมีพี่สาวชื่อภารณี ทั้งคู่กำพร้าพ่อแม่ตั้งแต่อายุประมาณสิบกว่าขวบสองพี่น้องจึงต้องมาอยู่ในความอุปการะของแม่ชีสุดาน้องสาวของพ่อแม่ชีสุดานั้นบวชตั้งแต่ยังสาวด้วยศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริงแม่ชีพานิชและภารณีไปอยู่โรงเรียนประจำและพยายามส่งเสียให้ดีที่สุดแต่ก็เป็นภาระแทบจะเกินกำลังของแม่ชีที่ไม่มีรายได้อะไรมากนักแม้ทั้งคู่จะเรียนเก่งจนได้ทุนเรียนดีทั้งคู่ทุกปีแต่เมื่อต้องเรียนระดับอุดมศึกษา ภารณีก็ตัดสินใจเสียสละให้นิด ภารณีเลือกเรียนสายวิชาชีพ ภารณีทำงานและเรียนไปด้วยเพื่อช่วยส่งเสียให้นิดซึ่งสอบเข้ามหาวิทยาลัยในคณะนิเทศศาสตร์เรียนจนจบนิดเองก็เรียนไปและทำงานไปด้วยเช่นกัน ภารณีนั้นสวยอ่อนหวานวันหนึ่งเธอมีโอกาสรู้จักกับไพรุธนักธุรกิจคราวพ่อไพรุธสนใจภารณีแม้ว่าเขาจะแต่งงานแล้วกับวรการแต่ชีวิตครอบครัวก็ไม่อบอุ่นไพรุธและวรการมีลูกสาวอยู่ในวัยใกล้เคียงกับภารณีชื่อเพียงเพน ความสัมพันธ์ระหว่างไพรุธและภารณีพัฒนาอย่างรวดเร็ว ภารณีรักไพรุธและยอมเป็นเมียเขาด้วยความที่ภารณีกำพร้าพ่อมาตั้งแต่เด็ก เธอจึงรู้สึกอบอุ่นและมีความสุขเมื่ออยู่กับไพรุธมากกว่าหนุ่มๆวัยเดียวกัน นอกจากนั้นเธอคิดว่าไพรุธนั้นรวยมาก คงจะช่วยผ่อนภาระในการส่งนิดให้เรียนได้จนจบที่แน่ๆคือความเป็นอยู่ของทั้งคู่ดีขึ้นไพรุธเองก็รักและหลงภารณีไม่น้อยนอกจากความสาวความสวยแล้ว ภารณียังอ่อนหวานช่างเอาใจปรนนิบัติเขาทุกอย่าง ต่างกับวรการอย่างลิบลับ วรการนั้นอารมณ์ร้ายเอาแต่ใจ และขาดเหตุผลรวมทั้งขี้หึงอีกต่างหาก ยิ่งอายุมากวรการก็อารมณ์ร้ายมากขึ้น ที่ไพรุธเบื่อ และหนักใจก็คือวรการเริ่มติดการพนัน เธอสามารถอยู่ในบ่อนได้เป็นวันๆโดยไม่เบื่อ วรการนั้นไม่เดือดร้อนเรื่องเงิน เพราะพ่อแม่ทิ้งมรดกไว้ให้มหาศาล อีกทั้งไพรุธเองก็เป็นนักธุรกิจที่เก่ง และขยัน ฐานะทางการเงินของครอบครัวนี้จึงมั่นคงมาก แต่ไพรุธกับเพียงเพนก็อยากให้วรการเลิกเล่นการพนัน ทั้งคู่รู้ดีว่าการพนันมีแต่จะทำให้ชีวิตตกต่ำ เงินมีมากเท่าใดก็หมดได้ถ้าผีการพนันเข้าสิง ไพรุธกับเพียงเพนขอร้องจนเหนื่อย วรการก็ไม่ยอมเลิก แม้จะเคยถูกตำรวจจับบ่อยครั้งแค่ไหนก็ตาม และไพรุธก็ต้องตามไปประกันตัว และใช้อิทธิพลทุกอย่างเพื่อปิดข่าว ทั้งหมดก็เพราะเพียงเพนลูกสาวคนเดียวเท่านั้น เมื่อไพรุธมีภรณีซึ่งแตกต่างกับวรการราวฟ้ากับดิน เขาจึงรักภรณีมาก ไพรุธซื้อบ้านหลังเล็กๆน่ารักให้ภรณีอยู่กับนิด ด้วยความเขี้ยว และเค็มตามประสานักธุรกิจ ไพรุธไม่ยอมโอนบ้านให้เป็นชื่อของภรณี เรื่องนี้นิดเคยนึกหมั่นไส้พี่เขยที่งกทั้งที่รวย ภารณีเองก็แสนจะน่ารักดูแลเอาใจใส่สารพัด ด้วยความรักพี่สาวนิดจึงไม่ค่อยชอบไพรุธมากนัก ทั้งที่รู้ว่าเขามีบุญคุณที่ซื้อบ้านให้ภรณี และเธอได้อยู่กันอย่างสบาย เมื่อนิดเรียนจบ และได้งานทำเป็นนักข่าวของหนังสือพิมพ์เล็กๆฉบับหนึ่ง เธอจึงภูมิใจมาก ส่วนไพรุธเองก็ไม่ค่อยชอบนิดเช่นกัน เพราะนิดคล่องแคล่วฉลาดเหมือนจะรู้ทันเขาทุกอย่าง อีกประการหนึ่งนิดค่อนข้างจะแข็งกระด้าง เธอชอบใส่เสื้อเชิ้ตตัวโครง และกางเกงยีนเพื่อความคล่องตัวในการทำงาน แต่ไพรุธมองเหมือนเป็นผู้ชายมากกว่า ภารณีในฐานะคนกลางหนักใจกว่าใคร เธอรักไพรุธมาก และรู้ว่านิดนั้นเป็นสาวมันอาจจะดูแข็งกระด้าง แต่จริงๆแล้วนิดมีเมตตา และอ่อนโยนเสมอกับคนที่ดีกับเธอ ประเภทใครดีก็ดีด้วย ใครร้ายก็ร้ายตอบ และค่อนข้างปากจัด นิดไม่พูดหยาบคายแต่คำพูดของเธอก็เชื่อดเฉือนเหน็บแนม ให้คู่กรณีต้องขาดสติอาละวาดได้เสมอ เมื่อหลานสาวในอุปการะโต และดูแลรับผิดชอบตัวเองได้ แม่ชีสุดาก็มักเดินทางไปปฏิบัติธรรมที่ต่างจังหวัดบ่อยๆ ในเรื่องของภรณี เมื่อภรณีพาไพรุธมากราบเชิงสู่ขอ แม่ชีก็ไม่สบายใจ เพราะไม่อยากเห็นหลานต้องผิดศีล ทว่าเมื่อภรณีสมัครใจแม่ชีก็รู้ได้ว่าเป็นกรรมของเธอเอง นอกจากการไปปฏิบัติธรรมต่างจังหวัดแล้ว ถ้าพอมีเวลาแม่ชีสุดามักจะไปที่โรงพยาบาลโรคจิต เธอไปช่วยดูแลคนไข้ทั้งหมด ที่บ้านพิเศษพงษ์เช้าวันรุ่งขึ้น ทั้งสารนาถปวี และวสินต้องปวดหัวเพราะมีโทรศัพท์มาแสดงความเสียใจ และถามข่าวตลอดเวลา สารนาถโกรธมาก ที่หนังสือพิมพ์ฉบับนั้นที่นิดทำงานอยู่ ลงข่าวผิดพลาด เขาถือว่าทำให้ธุรกิจของเขาต้องได้รับความกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง สารนาถสั่งให้วีจัดการเรื่องนี้โดยเร็ว และเฉียบขาดที่สุด วีเองก็โกรธมากเช่นกันที่นักข่าวที่ทำข่าวขาดความรับผิดชอบ เขาติดต่อบรรณาธิการ และยื่นคำขาดให้จัดการกับเรื่องนี้ บก.พยายามขอโทษ และรับว่าจะรีบลงแก้ข่าวให้โดยเร็วแต่วีก็ยังไม่พอใจ เขาขู่ไปว่าถ้าขืนยังรับนักข่าวอ่อนหัดอย่างนี้หนังสือพิมพ์คงต้องถูกฟ้องรายวันแน่ วีพูดแกมขู่จน บก.รับปากว่าจะไล่นักข่าวต้นเหตุออกจากงาน ส่วนนิดนั่งรออยู่ที่กอง บอกอย่างกระวนกระวาย เธอเจ็บใจที่ทำงานพลาด และพร้อมที่จะรับโทษ นิดมีเพื่อนรุ่นพี่หลายคนที่เข้าใจ และเห็นใจเธอ ยกเว้น เบญจรัตน์ นักข่าวสาวรุ่นพี่ที่หมั่นไส้นิชมานาน และรอโอกาสที่นิดจะพลาดอย่างนี้อย่างสะใจ เบญจรัตน์จึงพูดจาเหน็บแนมกระทบกระแทกจนนิดแทบทนไม่ไหว เบญจรัตน์บอกว่าโทษร้ายแรงอย่างนี้ บก.คงไล่นิดออกแน่ นิดใจหาย แต่เมื่อบก.พูดเธอว่าเขาจำเป็นต้องไล่เธอออกเพราะวีลูกชายสารนาถไม่ยอมจบเรื่อง และรับคำขอโทษใดๆทั้งสิ้น จนกว่าจะไล่เธอออกจากงาน นิดเจ็บใจมากขึ้นเมื่อเห็นท่าทางสะใจของเบญจรัตน์ จะอย่างไรก็ตามนิดตัดสินใจจะไปขอโทษสารนาถ เธอพร้อมจะรับผิดชอบในการกระทำของเธอเสมอ เย็นวันนั้นนิดจึงไปดักรอสารนาถที่หน้าบ้าน เมื่อรถเบนซ์สีขาวคันหรูก็แล่นมา นิดก็กระโดดขวางหน้าทันที วีลงจากรถโดยที่สารนาถและวศินอยู่ในรถ เมื่อวีรู้ว่าสาวห้าวทอมทอมคนนี้ชื่อนิด เขาก็ไม่ฟังอะไรอีก เขาไล่เธอด้วยถ้อยคำรุนแรง จนนิดโกรธย้อนกลับแรงๆบ้าง นิดโกรธมากขึ้นเมื่อวีกลับขึ้นรถ และขับรถเข้าบ้านอย่างไม่สนใจเธออีก นิดโกรธที่วีทำเหมือนเธอไม่ใช่คน เรื่องดูหมิ่นเกียรติศักดิ์ศรี และเคารพความเป็นมนุษย์อย่างเท่าเทียมกันนี้นิดถือมาก เธอจะโต้ตอบกลับรุนแรงทุกครั้งที่ถูกทำเหมือนดูถูก วันรุ่งขึ้นนิดไปขอพบสารนาถหรือวีที่บริษัท แต่เลขาของทั้งคู่ไม่ยอมให้พบ เพราะวีสั่งห้ามอย่างเด็ดขาด นิดรออย่างอดทน ที่มุมรับแขกหน้าห้องทำงานของสารนาถและวี ระหว่างรอเธอเห็นไพรุธมากับเพียงเพน เสียงพูดคุยของทั้งคู่ทำให้นิดรู้ว่าเพียงเพนเป็นลูกของไพรุธ นิดมองเพียงเพนอย่างนึกชมที่หญิงสาวแต่งตัวเก๋ ดูเป็นสาวหวาน และมีบุคลิกมั่นใจ ไพรุธแยกไปพบสารนาถ ส่วนเพียงเพนเดินเข้าห้องปวีอย่างคุ้นเคย นิดนั่งรออย่างอดทน แม่เลขาของปวีจะมาบอกเธอว่าให้กลับไปก่อน เพราะปวีคงไม่เสร็จธุระง่ายๆ แต่นิดปฏิเสธ ในห้องทำงานของสารนาถ ไพรุธถามเรื่องข่าวหนังสือพิมพ์อีกทำให้สารนาถโมโห บอกว่าปวีจัดการเรียบร้อยแล้ว นักข่าวชื่อนิดถูกไล่ออกแต่ก็พยายามมาพบเขา ซึ่งสารนาถและปวีคิดว่าคงมาขอร้องให้ช่วยเรื่องงาน ซึ่งถึงสารนาถและปวีไม่ต้องการให้นิชมาวุ่นวายกับชีวิตของเขาอีก ชื่อของนิดทำให้ไพรุธเอะใจว่าจะเป็นน้องของภรณี ส่วนเพียงเพนเมื่อใช้ทุกวิธีทั้งเพื่อให้นิดเลิกกับปวี ถึงขนาดเอาเงินมาล่อนิดก็ไม่ยอม เพียงเพนขาดสติภาวรการไปอาละวาดกับภรณี ชุลมุนกันจนภรณีพลาดตกบันไดลงมาเธอแท้งลูก นิดโกรธจัดมาก เธอจะเอาเรื่องสองแม่ลูกให้ถึงที่สุด แต่ภรณีห้ามไว้ วรการและเพียงเพนเองก็ตกใจ และสำนึกผิด ทว่าทุกอย่างสายเกินไป ส่วนวสินถูกนิดจับได้ว่าแอบขนของหนีภาษี นิดขอให้วสินไปสารภาพกับสารนาถเองก่อนที่เบญจรัตน์จะทำข่าว และนำตำรวจมาจับ วสินทำตามนิด ปวีจึงได้รู้ว่านิดเป็นคนดี ภารณีนั้นเมื่อออกจากโรงพยาบาลแล้วเธอก็บวชชี และอยู่กับแม่ชีสุดา ไม่ไอดีทางโลกอีกต่อไป เธอบอกปวีว่านิดท้อง ขณะที่นิดเจ็บปวดกับเรื่องที่ผ่านมาของปวี และเพียงเพน เธอจึงขอหย่ากับปวี ส่วนปวีเมื่อรู้ว่านิดจะมีลูกเขาดีใจมาก และเริ่มที่คิดทบทวนเรื่องที่ผ่านมาทั้งหมด และก็รู้ว่าเขา และเพียงเพนทำร้ายจิตใจนิชมามากเหลือเกิน ระหว่างนิดและเพียงเพน นิดคือคนที่หวังดี และจริงใจกับครอบครัวเขามากที่สุด ปวีไม่ยอมหย่า เมื่อนิดทำฤทธิ์มากเข้าเขากลับเอ็นดู และยอมรับว่าเขารักเธอ นิดเงียบไปเพราะตัวเองรู้อยู่แก่ใจนานแล้วว่าเธอรักเขามากเช่นกัน ทุกอย่างจึงลงเอยด้วยดี จบบริบูรณ์